สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพูดถึงไวรัลที่มีการพูดถึงมากที่สุดในประเทศเมียนมาในโลกโซเชียลในประเทศเมียนมาขณะนี้นะคะ สำหรับไวรัลที่พูดถึงกันมากที่สุดในวันนี้ก็คือ เธอเป็นอดีตคุณหมอในประเทศเมียนมาแต่ปัจจุบันเธอได้ผันตัวมาเป็นนางแบบในประเทศเมียนมานะคะ เธอคนนี้มีชื่อว่า Nang Mwe San เธอเป็นคุณหมอสาวสู่เซ็กซี่สตาร์ดาวรุ่งของประเทศเมียนมา ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศนะคะ เล่าว่า เธอก็เหมือนเด็กสาวเมียนมาทั่วไปที่ครอบครัวอยากให้เรียนหมอ พอจบหมอมาทำงานในโรงพยาบาลของรัฐ ได้เงินเดือนประมาณ 200 ดอลลาร์หรือประมาณ 6,000 บาทไทย บวกกับทำงานโรงพยาบาลเอกชนได้เพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ก็ดูจะไม่เพียงพอ ซึ่งจุดนี้เองทำให้เธอเริ่มผันตัวเองมาโพสต์รูปเซ็กซี่ของเธอลงบน Facebook ส่วนตัว ทำให้โรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่นั้นไม่พอใจและบังคับให้เธอลาออกจนถึงขั้นถอดใบประกอบโรคศิลป์และข่าวนี้ก็ได้เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลของประเทศเมียนมาเนื่องจากเธอมีการโพสต์ใบประกอบโรคศิลป์คำสั่งถอดใบประกอบโรคศิลป์ของเธอลงบน Facebook และมีการโพสต์ข้อความว่า ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนนี่หรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตย เมื่อเธอได้ทำการโพสต์รูปเซ็กซี่ยั่วยวนลงใน Facebook ทำให้โรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่นั้นไม่พอใจและบังคับให้เธอลาออก โดยให้เหตุผลว่าการโพสต์รูปเซ็กซี่ยั่วยวนนั้นไม่เหมาะสมกับจรรยาบรรณของแพทย์ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะหน้าตาที่สะสวยหุ่นได้รูปงดงาม เธอมีผู้ติดตามในขณะนี้บนโลกออนไลน์กว่า 2 ล้านคนแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเธอตัดสินใจเข้าร่วมเว็บไซต์ Only fan ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้สาวๆโพสต์รูปหรือคลิปวิดีโอเซ็กซี่วาบหวิว ไปจนถึงคลิปแนวโป๊เปลือยนะคะ โดยผู้ที่เข้าชมจะต้องจ่ายเงินค่าสมัครเป็นสมาชิกก่อน ซึ่งเธอสื่อว่าเป็นสาวเซ็กซี่ของเมียนมาคนแรกที่เข้าร่วมเว็บไซต์นี้เลยค่ะ และเธอเปิดเผยอีกว่าเดือนแรกทำให้เธอทำเงินได้สูงสุดถึง 1,500,000 บาทไทยกันเลยทีเดียว เธอเปิดเผยอีกว่าเธออยากจะต่อยอดความสำเร็จของเธอไปยัง YouTube หรือ Snapchat ต่อไป